นี่
เคยมา
นี่
ครับครับ
ทำไมเคยมา
มาเที่ยว
มีกี่ชั้นอ่ะ
48อ่ะ
ถอยกลับไปตั้งแต่เด็กใครเข้าเมืองทองก่อนคู่นี้ จำไม่ได้
พร้อมกันไหม น่าจะพร้อมกันนะ
ผมมาตั้งแต่อัศจรรย์ยังไม่ทำอะครับ
เออ
นี่นั้นนี่ก่อนผมมาตอนรวมไอ้ที่มาเรียนโพลิเมตนะครับม
อ๋อ
ผมนอนอยู่
.4
อ่า
นู่นเลยอะ
ใช่ใช่มารวมมาพร้อมพวกไอเคนอะพวกเจมจี
อ๋อ
ห้า
JMG มาพร้อมกับรถบัสแดงอะล่ะแก๊งนั้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดู
พวกผมพวกไอบอลชมพู่
อืม ไม่อยู่กันนานแล้วนะ
โอ้นานครับ
รูปปั้น
อ๋อยืนเตะบอลนะ
ตรงนี้
หลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมพี่เมนไม่ได้เล่นสักทีก็เจ็บอยู่ด้วยนะ
แก่แล้ว
ไม่แก่ถ้าแก่พี่เอี้ยงอะ อ๋อพี่เอี้ยงจริงๆอายุไม่เยอะหรอก
ใช่ใช่ครับ
แต่ดาวไป
เฮ้ย
บุรี
เดี๋ยวเขาก็มาดูแล้ว
ห้องไร
1414ฝั่งนี้
เดี๋ยวเราไปดูห้อง
ชัวร์ป่ะ
514
นู่น
5นี่
สวย วันนี้มาแน่ แมนบอ
ดีดิง
แมนบอว้า
ห้องเป็นไงใช้ได้
เลือกก่อนเลย
ไว้ก่อนเลย
เออ
ข้างในครับ
แค่นั้นเอง
ที่เก่ง
ก็แค่นั้นแหละ
ทำไมอ่ะแล้วข้างในมันดีกว่ายังไง
ผมขี้กลัวครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมก็จะนอนข้างในตลอด
อ๋อเหรอ
ถ้านอนกับเสีย ติดห้องน้ำ
ลาไหม ลาไหมเนี่ยถามตรงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเนี้ย
สนุกครับเดินทางสนุกมากเลยปีนี้
<laughs> ช่วงนี้เดินทางสนุกใช่ไหม
เอาดีพูดใหม่
เดินทางสนุกมากเลยปีนี้
มีเทคนิคไหมยังไงนักบอลคืออย่างพี่เดินไปเดินมาพี่ก็รู้สึกล้านะแต่นักบอลน่ะคือเตะซ้อมด้วยมันก็น่าจะหนักขาหนักอะไรอย่างเงี้ยบ้างอะ มีวิธีช่วยไหม
วิธีช่วยครับนอนอย่างเดียวครับ
นอน นอนอย่างเดียวกับไปหาให้ทีมนวดนวดใช่ป่ะ
ประมาณนั้นครับประมาณ
ใช่
เออเนี่ย
ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละเนาะก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่
มันได้แค่นี้ฮะ
พูดถึงก็เอ้าพี่นายสักหน่อย
แล้ว
<laughs> อ๋อนอนเหรอ
นวด
นวด ไอ้ช่วงหลังๆวงได้เล่นบ่อยด้วยนะ
ครับก็
แล้วก็เริ่ม assist ได้ด้วยหลัง
ก็ดีครับก็ดีที่ทำงานได้ดี
ๆเออถ้าเชโปโมงเข้าก็นับ
ก็
assist ละ
ครับก็แมตช์นั้นก็สองสามลูกครับไม่ได้สักลูกครับ
อืม เออ นะก็ได้เริ่มเล่นเยอะขึ้นก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับดี
เออก็หาจังหวะเดิมๆได้ ก็เหลือเม่นเนี่ยหาจังหวะเดิมๆนะ
ครับผม
จังหวะออกจากบ้านนะ
วิ
คนรักลูกรักเมีย
เออเป็นคนดีเออ
เออร้อยเล่นมุกนี้อยู่
โอเคเดี๋ยวปล่อยให้พักผ่อนครับน่าจะนอนก่อน3
โอเคครับ
ชั่วโมงแล้วมีค่อยไปกินข้าว
ได้ครับ
ใช่ครับ
โอเคคร
โอเคครับขอบัคุณครับ
บครับ